ทั้งๆที่ยังไม่ได้นักเตะคนที่สองต่อจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับบรรดาผู้สื่อข่าวทั้งชื่อดังนะครับทั้งคลุกวงในแล้วก็นักข่าวทั่วไป ต่างยกให้ลิเวอร์พูลนะครับกลายเป็นทีมเต็งครับกับนักเตะทุกคนที่ลิเวอร์พูลไปเกี่ยวข้องด้วยกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับเป้าหมายของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้คือการปรับปรุงในตำแหน่งมิดฟิลด์ห้องเครื่องนะครับแล้วก็การมีเซนเตอร์แบ็กอีกสักคนหนึ่งเข้ามาสู่ทีมแล้วนักเตะแต่ละคนนะครับตอนนี้นะครับว่ากันว่ามีถึงหกรายด้วยกันนะครับที่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวและทุกข่าวสำนักข่าวก็ยกให้ลิเวอร์พูลนะครับเป็นเต็งหนึ่งทุกคนเลยมันเป็นไปได้แค่ไหนครับที่ลิเวอร์พูลจะกวาดทั้งหมดหกคนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่อย่างน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกเฟนตูรามมานูโกเน่นะครับของทีมชาติฝรั่งเศสชุดอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีสองคนนี้ตกเป็นข่าวมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วหลายคนเชียร์ให้เป็นแพ็คคู่ในการเข้ามาสู่ทีมนี่คือลิเวอร์พูลกำลังเป็นทีมเต็งเลยโดยเฉพาะเรื่องของเกเฟรนตูรามนะครับว่ากันว่าทุกอย่างน่าจะจบลงในไม่ช้านี้นะครับเหลือเพียงการเล่นตัวของต้นสังกัดนิสเท่านั้นนะครับที่พยายามที่จะหาใครเข้ามาแหย่เป็นตัวเพิ่มเชื้อไฟเพื่อให้ได้ค่าตัวมากกว่าที่ทุกวันนี้กำลังคุยกันอยู่นะครับส่วนมานูโกเน่นะครับถ้าลิเวอร์พูลแหย่เข้าไปน่าจะจบลงได้ไม่ยากซึ่งตรงนี้นะครับต้องติดตามกันให้ดีส่วนนักเตะอีกคนหนึ่งก็คือกาบรีเวกานี่ก็คือหนึ่งในนักเตะที่ทุกคนคาดหวังกันว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวสมาชิกใหม่นะครับที่จะเข้ามาสู่สโมสรในฤดูกาลหน้าอย่างไรก็ดีนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีการคุยไปกับเอเย่นแล้วนะครับคุยไปกับนักเตะแล้วเรื่องของนักเตะสัญญาส่วนตัวแต่เมื่อทัวร์นาเมนต์เริ่มต้นขึ้นก็กลายเป็นว่าเป็นหน้าที่ของเอเย่นแล้วนะครับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปก็ต้องมาดูกันว่าหลังจากนี้หรือในระหว่างนี้จะมีความคืบหน้าไหมแล้วก็มีทั้งเชลซีนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเข้ามาเริ่มเอี่ยวกับกาบรีเวกาแล้วเหมือนกันแต่จะเอาอย่างไรครับแต่ว่าสื่อทุกสำนักยังมองว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีโอกาสมากที่สุดอยู่นะครับคนต่อมานะครับไรอันกราเวนแบชนะครับตกเป็นข่าวมาตั้งแต่เซตแรกเลยนะครับตั้งแต่ยังไม่ได้ตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เลยความอีลุงตุงนังของเรื่องนี้นะครับก็อยู่ที่ต้นสังกัดบาเยิร์นมิวนิกนี่แหละครับที่พยายามจะรั้งตัวนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไปแต่นักเตะไม่ต้องการแล้วแล้วซึ่งล่าสุดกลายเป็นว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับน่าจะยอมอ่อนข้อแล้วก็อยากปล่อยตัวให้กับไลอันกราเวนเบิร์ชออกไปแล้วเป้าหมายเดียวที่ตกเป็นข่าวในตอนนี้นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่านักเตะต้องการจะย้ายมาเล่นก็คือลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันเพราะว่ากันว่านี่ก็คืออีกหนึ่งคนนะครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานและเทคนิคซึ่ง คล้ายคลึงกับทางด้านจีนี่ไวนาดุมเหมือนกันนะครับคนต่อมาเป็นนิโคลาบาเรล่านะครับคนนี้ไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะครับคนนี้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวนะครับเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดแห่งอิตาลีคนหนึ่งในยุคนี้เลยนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยเทคนิคแล้วก็หัวใจที่นักสู้นะครับถ้าได้บาเรล่ามาเจอร์เก้น คล็อปเองเป็นแฟนตัวยงของบาเรล่ามาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับเป้าหมายที่อยากจะได้มาก็คือทำให้มีการผ่อนผันกันระหว่างเกมรุกกับเกมรับได้อย่างลงตัวนี่คือประโยชน์แล้วก็ความอยากได้แต่ค่าตัวประมาณห้าสิบล้านนะครับนิวคาสเซิลเองกลายเป็นทีมที่มีความสนใจแข่งกับลิเวอร์พูลแต่ล่าสุดถอนตัวออกไปแล้วมันก็เลยทำให้โอกาสที่บาเรล่าย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลก็เป็นไปได้สูงนะครับแต่รายนี้แตกต่างจากคนอื่นในเรื่องของงบประมาณสักเล็กน้อยซึ่งต้องมาดูว่าลิเวอร์พูลจะมีสักคนหนึ่งในตลาดไหมที่ไม่ใช่ดาวรุ่งนะครับซึ่งก็เป็นบาเรล่านี่ครับน่าจะมาแรงที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับก็เป็นหมวดของ มิดฟิลด์นะครับไปแล้วส่วนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมิกกี้ฟานโดเฟนนะครับยังเป็นคนที่มาแรงที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นการจัดลำดับในสุดท้ายของความสำคัญหลังจากได้มิดฟิลด์ที่ต้องการครบแล้วก่อนนะครับก็เรื่องนี้หลายคนมองว่าไม่น่ายากนะครับเพราะว่ายอร์กชมัตเคอร์น่าจะมั่นใจว่าจะไปเกี่ยวมาตอนไหนก็ได้เพียงแต่ขอจัดการนะครับเรื่องของมิดฟิลด์ให้ได้ซะก่อนหกคนที่ว่านี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวมาสู่ทีมได้ครบทุกคนนะครับต้องเรียงลำดับความสำคัญกันก็อาจจะทำให้เกิดความล่าช้าขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่านักเตะทั้งหมดถือเป็นนักเตะดาวรุ่งแห่งอนาคตแล้วก็มีคุณภาพแทบทั้งสิ้นนะครับจากหกคนที่ว่ามานะครับถ้าตัดทางด้านมิกกี้ฟานเดอเฟนออกไปในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเรามีตัวเลือกนะครับ มิดฟิลด์ในตอนนี้ในตลาดถึงห้าคนที่ตกเป็นข่าวและลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมเต็งที่จะได้ทุกคนเลยเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าจะใครจะได้มาเข้ามาเป็น สมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้ามาบอกกันได้นะครับแต่อย่างที่บอกกันไปนะครับไม่สามารถที่จะคว้ามาได้ทั้งหมดแน่เรียงตามลำดับไหลความสำคัญแล้วเพื่อนๆคิดว่าใครน่าจะเหมาะในการที่จะเป็นสมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าแล้วมาดูกันว่าคำว่าเต็งหนึ่งของบรรดาผู้สื่อข่าวมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผม